วิดีโอนี้ครับ ADBIG จะพาไปดูหูฟัง True Wireless สายแฟชั่น เบสแน่น ๆ เสียงใช้ได้ในราคาไม่แพงนะครับ เรียกว่าเป็น AirPods นะครับที่ราคาถูกลงกว่าครึ่งเลย นี่ก็คือตัว Skullcandy Indy ครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อินลุนนะครับ ด้านหน้าของเพื่อนๆครับ คือหูฟังจาก Skullcandy ในรุ่น Indy ครับ ซึ่งปกติ ADBIG จะรีวิวแต่หูฟังในกลุ่มของเกมเมอร์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ วันนี้ลองฉีกแนวมาบ้างนะครับ ก็หูฟังตัวนี้ครับเป็นหูฟังในสายแบบแฟชั่นนะครับ เวลาเราแบบไปเที่ยวเล่นไปออกกำลังกายใช้งานในแบบไลฟ์สไตล์นะครับดูหนังฟังเพลงเล่นเกมอะไรต่างๆ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหูฟังที่ตอบโจทย์ได้ดีครับ ทั้งในแง่ของเสียงและก็หน้าตานะครับ ก่อนอื่นครับหูฟังตัวนี้สเปคเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับสเปคของตัวหูฟังครับก็จะมาพร้อมกับการใช้งานนะครับ ได้สูงสุดอยู่ที่ 16 ชั่วโมงนะครับ แบ่งเป็นตัวหูฟังเองใช้ได้อยู่ที่ 4 ชั่วโมง และตัวแท่นชาร์จนะครับที่เป็นกล่องชาร์จของเขาจะอยู่ที่ 12 ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้งานกันได้ดีในระดับหนึ่งวันต่อวันได้อย่างสบายๆ หรือแม้แต่ใช้แบบ 2 วันต่อเนื่องก็ยังพอได้นะครับสำหรับตัวหูฟังเองก็จะมาในกล่องที่หน้าตาดูเท่ๆ หล่อๆ นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับก็เห็นกันบ่อยนะครับตามห้างตามช็อปที่เป็นไอทีต่างๆนะครับเป็นหัวกะโหลกแบบนี้ กล่องก็จะมาในสีดำตัดด้วยสีฟ้านะครับเปิดกล่องด้านในมาก็จะเจอกับตัวหูฟังแบบนี้นะครับตัวหูฟังก็หน้าตาคล้ายๆละไม้คล้าย AirPods เลยนะฮะแต่ตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยสีที่ผมเลือกจะเป็นสีน้ำเงินนะครับดีเหมือนกันนะครับหูฟังนะครับก็จะใช้งานได้หลากหลายดูในกล่องอาจจะไม่เข้าใจครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัว insert ให้ดูกันเป็นรูปแบบการใช้งานของตัวหูฟังนะครับข้อดีของหูฟังตัวนี้คือสามารถใช้เป็นหูฟังคุยโทรศัพท์ได้ทั้งสองข้างเลยนะครับเรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าครับตัวนี้กล่องยังใหม่ยังไม่ได้ถูกการแกะใช้งานมาเลยนะครับหูฟังก็ราคาไม่ได้สูงมากนะครับอยู่ในช่วงราคาราวๆสัก 3,000 นะครับประมาณ 3,900 นะครับมีบางร้านก็ขายอยู่ประมาณ 3,400 บาทเช่นกันนะครับก็ถือว่าไม่ได้แพงสำหรับหูฟัง True Wireless เนาะกล่องครับเป็นกล่องชาร์จแบบนี้ออกมาในโทนสีน้ำเงินนะครับส่วนตัวหูฟังแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวจุกนะครับเป็นแบบ in-ear นะครับมีมาให้ทั้งหมดอยู่ด้วยกันรวมกันเป็น3ไซส์นะครับเล็กกลางใหญ่นะครับโดยตัวที่ใส่มาให้ในตัวหูฟังนะครับจะเป็นไซส์กลางเนาะแล้วก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานแบบนี้นะครับมีในส่วนของถ้ามีปัญหาเนี่ยให้ติดต่อได้ผ่านทาง QR code ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอเก็บตัว กล่องไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับมาดูที่ตัวหูฟังกัน สำหรับตัวหูฟังเองนี่เป็นตัวที่ชาร์จนะครับกล่องชาร์จแบบนี้แล้วก็ใส่ตัวหูฟังเข้าไปได้เลยนะครับลักษณะของตัวหูฟังนะครับใส่ในกล่องก็จะคล้ายๆกับพวกหูฟัง True Wireless โดยทั่วๆไปนะครับเนื้อพลาสติกก็จะเป็นเนื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้แน่นหนาเท่าไหร่นะฮะตามราคาเนาะฝากล่องก็เหมือนจะปิดได้ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังพอโอเคแหละถ้าใส่ในกระเป๋าก็คงไม่น่าเป็นไรมั้งนะครับแต่เนี่ยดูฮะมันจะมีความแบบเหลื่อมๆอยู่หน่อยนึงไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ต้องกดไปอีกทีหนึ่งนะครับก็พอได้อยู่นะด้านล่างก็จะเป็นรูชาร์จนะครับเป็นรูชาร์จสำหรับตัวไมโคร USB มีสายมาให้นะครับเป็นสายเส้นสั้นมาให้1เส้นแบบนี้เอาไว้เสียบชาร์จได้นะครับนี่ก็จะมีเรื่องของไฟแสดงสถานะอยู่แบบนี้เนาะรวมไปถึงตัวหูฟังเองก็จะเป็นปุ่มแบบสัมผัสตรงนี้นะครับสามารถ control อะไรต่างๆได้รวมไปถึงจะมียางตรงนี้นะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับเป็นยางที่ใส่เพื่อเพิ่มความกระชับของหูฟังขึ้นมานะครับไม่ใส่ก็ได้หรือจะใส่ก็แล้วแต่ละกันนะครับเดี๋ยวลองใส่ดูซะหน่อยว่าเป็นยังไง แน่น <laughs> ก็แน่นอยู่นะครับรู้สึกว่ามันจะไม่เหมือนผมมี AirPods 1 อยู่มันจะไม่เหมือน AirPods 1 นะครับเพราะว่าตัวหูฟัง AirPods นะฮะมันจะเป็นหูฟังคล้ายๆ earbud นะครับไม่ดูดหูมากไม่ตัดเสียงมากแต่พอใส่ตัวนี้ดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นแบบ in-ear เลยนะครับแต่มันไม่รู้สึกหนักนะด้วยความที่มันน้ำหนักมันไม่ได้หนักมากนะครับแล้วก็มีตัวยางที่เป็นยางที่ทำให้ตัวหูฟังกระชับขึ้นด้วย ใช้ได้นะครับนี่ก็คือตัวหูฟังนะครับเดี๋ยวเรามาลอง pairing กันแล้วลองฟังเสียงจากตัวทั้งไมโครโฟนนะครับแล้วก็เดี๋ยวฟังเสียงเพลงทดสอบดูกันว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ
สวัสดีครับ นี่คือเสียงจากตัวหูฟังของ Skullcandy ในรุ่นตัว Indy นะครับ ที่เป็น In-ear ผมต่อผ่าน Bluetooth ครับ บนโน้ตบุ๊ก อัดเสียงดูผ่านตัวหูฟังเลยนะครับ เสียงที่ท่านจะได้ยินอยู่ก็จะเป็นเสียงลักษณะคล้ายๆกับเวลาต่อมือถือและโทรศัพท์นั่นเองนะครับ
ลองใช้มาแล้วครับโอ้โหหูลั่นเลยฮะใส่เข้าไปนี่แบบฟังเพลงหนักๆมันๆเนี่ย อยากจะบอกว่ามันมากครับปกติผมก็ฟังเพลงร็อกอยู่แล้วยุค 70-80 เนี่ยนี่ Judas Priest ฮะ Painkiller รวมไปถึงฟังอย่าง Drake นะครับเพลงพวก Passion Fruit หรือว่าเพลงอื่นๆที่เป็นพวกป๊อปนะครับพวกฮิปฮอป อะไรแบบนี้ตอบโจทย์มากๆครับชื่นชอบการออกกำลังกายเนี่ยผมว่าก็น่าจะถูกใจนะครับเพราะการใส่ของเขาเนี่ยค่อนข้างกระชับมากแล้วมัน isolate เราเนี่ยออกจากสภาวะรอบตัวได้เลยคือ ข้อดีของมันคือมันตัดเสียงรอบข้างได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นในลักษณะของหูฟังแบบ in ear คนที่ชอบฟังเพลงร็อก คนที่ชอบฟังเพลงฮิปฮอปป๊อป R&B น่าชื่นชอบหูฟังตัวนี้ครับ กับตัว Skullcandy Indy เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน ตัวหูฟังนะครับก็มีจำหน่ายในหลากหลาย online store ณตอนนี้นะครับ ป้องกันโควิดกันก็สั่งผ่านออนไลน์ได้ ก็จะเป็นอย่างเซ็นทรัลนะครับ เป็น Power Buy นะครับ HIS นะครับ หรือแม้แต่ Mercular และร้านอื่นๆนะครับ เดี๋ยวจะ list ไว้ใต้ description ก็มีวางจำหน่ายกันในราคาที่ผมแจ้งไปแล้วไม่แพงมากนะครับ ประมาณ 3,000-4,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาจับต้องได้มีประกัน 1 ปีนะครับ ใส่โอเค ตัดเสียงรอบข้างได้ดีพอสมควรส่วนเสียงไมค์ก็พอใช้ได้ครับสำหรับหูฟัง Skullcandy นะครับ สามารถหาซื้อได้ในช็อปออนไลน์หลากหลายสถานที่เลย ไม่ว่าจะเป็นของ Mentagram Central Power Buy JD Central HIS Mercular Top Value Digital to Home นะครับ และร้านค้าออนไลน์ชั้นนำทั่วประเทศไทยครับ วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ อยากให้รีวิวหูฟังตัวไหนอย่างไรนั้น พิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจัดให้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ Skullcandy.